ว่าแต่ไห้กัน โอ้มันคือมีหลายเข้า <laughs> บักละมีหลายเข้าเถอะเข้าหน่อยมันบ่รอตัวนี้รอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้สิบห้าเพิ่นกำลังต่อรองกันอ่ะ อ่ะสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงามเมื่อบ้านสว่างงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเช้ามื้อนี้คึกคักแต่เช้าพี่น้องอากาศหนาวอากาศเย็นบ้านพี่น้องเป็นจังไดน้อทักทายกันมาเบิ่งพี่น้องบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกสำรวจราคางัวออกเปิดราคางัวให้พี่น้องรับชมกัน ผู้ใดอยู่ทางจังหวัดใดหนาวบ่อากาศพี่น้องเป็นจังไดก็ทักทายกันมาเด้อพี่น้องเนาะราคางัวต้อนรับปีใหม่สิเป็นจังไดค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก่อนรับชมกันกับบ้านสว่างงัวงามถือโอกาส อ่าอำนวยอวยพรให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยมันมันขอให้เป็นปีทองของชาวงัวเฮากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปรับชมกันมาเปิดคลิปงามๆกับงัวเพิ่นงัวแม่สาวงามสวัสดีครับมื้อนี้อัน พอไรเอ้าพอหยังก่อ ห้อยห้อยลี่ คามาราใส่เฮ้ยเบิ่งคักๆกันโอ้ยพอลี่ตัวนี้ กำลังว่าพอลี่โอ้ยกำมาลาใส่เฮาผู้เก่าผู้เดิมพี่น้องแต่ว่ามึงหันเพิ่นใส่แมสจำเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นสวัสดีทักทายกันมาเปิดคลิปกับเพิ่นนี่พี่น้องแม่สาวได้มาจากสาว
สองสาวนี่ครับ
สองสาวเนาะพอลี่สาวนี่จังไดแดงๆนี่
ตัวนี้สาวสองตัวนั้นสาวหนึ่ง
สองหมื่นสองพัน พี่น้องแดงจัดจานตัวนี้แดงอีหลีเด้อพี่น้องบ่แดงธรรมดาแดงจัดจานอีหลี สองหมื่นสองพัน แม่สาวงามๆสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นแข้งขาเพิ่นพี่น้อง สองหมื่นสองพัน ตัวนั้น สองหมื่นเอ็ด ว่าตัวนั้นสีบ่ดีแต่ว่าต้นโตดีเนาะเบิ่งการยืนลามลึกตัวนั้นงัวตัวนั้นลามลึกแม่สาวน้ำไตดีกระชับดีดีตัวนี้สวยพี่น้องตัวนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน อ่ะต่อรองใส่กันเอาพี่น้องเอาไปทั้งตัวของตัวเป็นชุดแห้งถึงเนาะพอลี่เนาะอ่ะแม่สาวหน่อยต่อรองได้ทุกตัวเลยสองตัวตัวนี้แดงอีหลีพี่น้องแดงจัดจานแดงแม่งกินนู่นเขาเอิ้นพี่น้องอ่ะผู้ใดอยากไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ของพอลี่โทรมาต่อรองกับผู้ใดเอาขออนุญาตพอลี่
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ห้าห้าสองสี่พ่อลีกำมลาไสกาฬสินธุ์เพิ่นใดงัวแม่สาวหน่อยงามมาฝากพี่ต่อน้องเสาเอ็ดเด้อพี่น้องตัวนี้ผู้ใดสนใจเอาไปเขาคอเขาฟาร์มต้นโตดีล่ามลึกดีตัวนี้สวยพี่น้องน้ำไตเพิ่นรับกันกับต้นโตเพิ่นดีดีตัวนี้สีสันบ่ต้องห่วงจัดจ้านอีหลีพี่น้องตัวนี้สีสันแดงอีหลีเพิ่นว่าอ้าวมันมาหันพอลี่ขอบคุณหลายๆครับผมให้โชคดีปีใหม่เด้อพอลี่เด้อขอบคุณหลายๆอันนี้งัวสายเพิ่นหน้าเพิ่นอีกคู่นึงพี่น้องของนายห้อยได้เนาะพี่น้อง ขออนุญาตครับ จักสาวเหมือนนี้ได้มา
ไอ้สองสาวนี่ครับ
สองสาวนี่เนาะ
ครับ
อู้ตัวนี้สุดยอดเลยพี่น้องยาวใหญ่น้ำไตเพิ่นสุดยอดเลยถึงหน้าถึงหลังเพิ่นว่าน้ำไตถึงเปิดจังไดครับแม่บักใหญ่นี่
สองเก้าห้าร้อย
สองเก้าห้าร้อยสองหมื่นเก้าพันกับห้าร้อยพี่น้องแม่บักใหญ่สายพัฒนาเพิ่นเขาเขาธรรมชาติเนาะเขาธรรมชาติ
กะกะเฮ็ดอยู่จักหน่อยครับ
โอ้แต่งอยู่เนาะแต่งอยู่เพิ่นว่าแต่งอยู่อันเพิ่นได้ลูกมาแล้วบ่ฮึนี่
ยังครับแม่สาวครับแม่สาวครับผม
แม่สาวพร้อมผสมเนาะ แม่สาวพร้อมผสมขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเด้อพี่น้องตัวนี้ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงอ่ะตัวนี้ล่ะแม่นี่
ตัวนี้เปิดสองแปดห้าร้อย
สองแปดห้าร้อยพี่น้องตัวนี้ต้นโตดีกว่าแต่ว่าโตบ่ใหญ่ทอพี่น้องสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกตัวแต่ว่าตัวนี้สูงเนาะสูงใหญ่เป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์เพิ่นมานํกันสองแปดห้าร้อยตัวนี้แต่งเขางามแต่งเขางามเรียบร้อยตัวนี้สองเก้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้สองแม่สาวต่อรองเอาพี่น้องถ้าเป็นชุดต่อได้หลายเนาะ
ครับผม ครับลดได้อีกครับลดได้อีก
ถ้าไปทั้งตัวลดได้อีกคุณว่าขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
เก้าศูนย์เก้าสี่ครับ
เก้าศูนย์เก้าสี่เพิ่นมาจากไสฮือ
ร่องค่ำครับ
ร่องคำกาฬสินธุ์เอาขอบคุณหลายๆมานโชคดีปีใหม่ครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว มาเบิ่งบักผู้น้อยรอๆทางพี่พี่น้องบักผู้น้อยรอๆเพิ่นสิเปิดไว้จังได๋เนาะรอเด้พี่น้องรอเด้นายห้อยก็รอเพิ่นได้มาพี่น้องงามๆมาขออนุญาตเพิ่นต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> รอๆ เพิ่นกำลังต่อรองอ่ะให้เพิ่นต่อรองกันพี่น้อง รออยู่ให้เพิ่นเอาโอกาสเพิ่นต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสายเท่าเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องงัว อ่ะ โซนมึงหันนี่แน่นพี่น้องแต่ว่ามาโซนนี่บางจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะต้อนรับปีใหม่บางจักหน่อยโอ้เพิ่น ดังไฟ ฟิงเลยพี่น้องในห้อยเพิ่นดังไฟฟิงพุ่นน่ะพี่น้องเนาะ งัวมีประมาณนี้เนาะพี่น้องสายเท่าเพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องสายเท่า ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมเปิดจังไดครับตัวนี้
สามหมื่นครับ
สามหมื่น เนาะ สามหมื่น เพิ่นท้องบ่หรือตีเป็นสายเนื้อ
ตีเป็น เนื้อเหรอครับ
เนื้อเนาะมันเป็นงัวเนื้อสายเท่าพี่น้อง สายเนื้อเพิ่นแยกลูกมาแล้วพี่น้องเพิ่นเลยตีเป็นสายเนื้อต้นโตดีสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้งัวเนื้อพี่น้อง อ่ะ ตัวใหญ่โค้งสร้างดีพี่น้องสายเนื้อบ่ต้องห่วงเนื้อครับพี่น้องถ้าเป็นเนื้อนี่สุดยอดเลยพี่น้อง ถ้าเป็นเนื้อนี่บ่ต้องห่วงสายเนื้อเพิ่นพี่น้อง ใหญ่ยาวงามลามลึกพี่น้องอ่าสายเนื้อเนื้อเพิ่นสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้เดี๋ยวเพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกัน มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อนเพิ่นกำลังต่อรองบ่ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
หกหนึ่งเจ็ดสอง
หกหนึ่งเจ็ดสองพี่น้องโตบักใหญ่สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม เพิ่นกำลังต่อรองบักผู้น้อยงามๆพี่น้อง <laughs> โอ้ทางนี้งัวงามหลายแม่ต้นหนึ่งของผู้ใดน้อสมงามพี่น้อง เพิ่นขายไปแล้วบ่แม่แม่บักใหญ่งามๆพี่น้องถ่ายให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แม่บักใหญ่งามๆโอ้เพิ่นขายแล้วพี่น้องขายไปแล้วตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเพิ่นผูกไว้นี่คือขายไปแล้ว สิฮู้สัญลักษณ์คือเพิ่นผูกไว้เข้าน่ะคือเพิ่นขายไปแล้วแต่ว่าแม่ใหญ่แม่งามอีหลีพี่น้องอ่ะนี่เพิ่นเพิ่นขายไปแล้ว เปิดไว้จังไหนลูกตัวนี้ เปิดไว้จังไหนหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องแต่ว่ารอครับพี่น้องตัวนี้ บักผู้น้อยรอรอ อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันในในห้อยเพิ่นให้เท่าใดแล้ว <laughs> ว่าแต่ให้กัน โอ้มันคือมีหลายเข้า <laughs> บักล่ะมีหลายเข้าแท้เข้าหน่อยมันบ่รอตัวนี้รอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้สิบห้าเพิ่นกำลังต่อรองกันอ่ะ อ่ะสะดวกให้เบอร์โทรบ่ลูก ขออนุญาตโอ้เพิ่นมีเบอร์โทรเนาะสิบห้าเบิ่งราคาไว้เนาะอ่ะให้มันหมานเด้อลูกเด้อมันหมานอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทางพี่นี่เพิ่นก็กำลังต่อรองกันพี่น้องบ่ทันหนีจากกันแสดงว่าเพิ่นสิได้กันอยู่นี่เพิ่นบ่ทันหนีจากกันอยู่พี่น้องอ่ะย่างต่อมาทางพี่แม่ลูกผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้พี่น้องทางพี่ แม่ลูกเพิ่นผูกไว้งามงามแม่ลูกงามพี่น้องของผู้ใดเนาะของในห้อยใดเนาะพี่น้องเพิ่นผูกไว้ตัวนี้อ่ะ เพิ่นผูกไว้แล้วพี่น้องแต่ว่าลูกสาวงามลูกสาวงามอันนี้แม่สาวสายเท่าของในห้อยบ่ครับนี่ เพิ่นเปิดไว้จังใดเนาะครับ
สิบห้าครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันเนาะ แม่ลูกนั่นแม่นบ่
แม่ลูกเพิ่นขายเหรอ
เพิ่นขายไปเท่าไหร่
ขายเจ็ดพันบ่
สองหมื่นเจ็ด
บ่หมื่นเจ็ดพัน
โอ้หมื่นเจ็ดป้าโตตัวนั้นหมื่นเจ็ดพี่น้อง แม่ลูกนั้นหมื่นเจ็ดเพิ่นว่าอุ้ยพี่น้องราคางัวตัวนี้จังสิบสิบห้าเนาะ
แม่น
หนึ่งหมื่นห้าพันแม่สาวหน่อยสีออกนวลๆสีออกกาบไรเพิ่นอยากซื่อๆเพิ่นว่าต่อรองเอาเพิ่นว่าแม่สาวสายพันธุ์หน้าแต่ว่าสีออกกาบไรพี่น้องสีนวลๆล่ะพี่น้องเนาะอ่ะ เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่พอ
โอ้ยให้อยู่ละลูกชายเดียวเหรอ
โอ้ <laughs> โอ้เพิ่นบ่มีเพิ่นอันอยู่นำลูกชายเพิ่นว่าแต่ว่าราคางัวสิบห้าเบิ่งไว้พี่น้องเบิ่งราคางัวไว้เนาะอ่ะ มันหมานเด้อพอเด้อขอบคุณหลายๆอันนี้สิบห้าเพิ่นเปิดไว้แต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง อ่ะอย่างต่อหมานแล้วบ่เฮา
บ่ครับ
บ่บ่ได้มาอยู่บ่ แม่สังอยู่ไส
ได้ได้มาอยู่ครับ
อยู่ทางใดล่ะ
นี่ครับตัวเดียว
โอ้นี่บ่ได้ตัวเดียวนี่เปิดจังไดครับตัวนี้
ฮะ
เปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้สิบสี่ห้าร้อยครับผม
สิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้มันแยกลูกเนาะนี่เนาะ
แยกลูก
แยกลูกมากพี่น้อง
ได้หามือนี่
โอ้พี่น้องแม่นี่สายพันธุ์หน้าว่าแต่แยกลูกนมยังไข่อยู่เพิ่นว่า เหลืออยู่สิบ สิบสิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเหลืออยู่เพิ่นว่าเหลือแม่อยู่ข้างอยู่แม่สิบสี่ห้าร้อยผู้ใดอยากได้เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์
สี่ห้าร้อย ง้อเขียวคูเขียวคูครับ
ได้เลยพี่น้องงัวหัวตาแขวกูหัวตาได้ลูกแรกลูกสองต่อไปเอาไปผสมเอาเพิ่นนะเพิ่นแยกลูกเพิ่นไป
โทษเท่ากัน
แสดงว่าลูกงามแยกลูกไปนี่ลูกงามพี่น้องจ่ายลูกงามแม่นี่เอาไปเข้าคอกกับฟาร์มราคาบ่เบาสิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกสองครับผม
ศูนย์หกสอง
แปดเก้า
แปดเก้า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดครับผม
ห้าหนึ่งเจ็ดแม่สังจากอาจสามารถ
ครับ
เหลืออยู่ตัวเดียวเพิ่นว่าแม่พันธุ์เอาไปผสมต่อยอดเพิ่นหัวแต่แยกลูกไปเดี๋ยวก็เป็นสัตว์เนาะผสมลูกลูกผู้หรือลูกแม่แยกไป
ลูกผัวครับผม
โอ้เพิ่นแยกลูกผู้แสดงว่าลูกเพิ่นงามได้ไปแล้วพี่น้องต่อไปก็ลูกแม่เนาะ ฮะ โอ้โอ้เบอร์ตัวนี้เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์ตัวนี้สิบห้าเพิ่นเปิดไว้ศูนย์เก้าสี่ สี่แปดสาม
ห้าสี่สาม
ห้า
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สามพี่น้องผู้ใดสนใจตัวนี้สิบห้าเพิ่นเปิดไว้เพิ่นให้เบอร์โทรมางานพี่น้อง สิบห้าเด้พี่น้องต้นโตดีเนาะสีออกนวลๆสีออกกาบไรแต่ว่าต้นโตเพิ่นดีดีน้ำไตก็ดีแข้งขาก็ดีพี่น้องสิบห้าอยากเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ ได้เลยหางดีเครื่องดีเบิดพี่น้องเนี่ยงาม อีหละเบิ่งหน้าอีกกันนะสิบห้าอ่ามาเบิ่งหน้าเพิ่นอีกเจ้าหน้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้นี่พี่น้อง เอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มใดพี่น้องเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ใดทบทวนเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
ห้าห้าสี่สาม
ห้าห้าสี่สามโทรมาต่อรองเอาพี่น้องเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผม โอเคครับอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้บ่บ่หนาพี่น้องบ่หนาบรรยากาศ ช่วงนี้ธรรมดาที่แถวนี้จะเต็มเลยพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เบาบางจักน้อยพี่น้องเบาบางจักน้อยถือว่ามื้อนี้งัวบ่หลายนัดแรกของปีก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ
น้อยมันว่าเจ้าบ่
ขายแล้วค่ะ
เพิ่นบอกเอาไปขึ้นรถไหม รถที่เพิ่นว่าเพิ่นบอกไว้ไหมเพิ่นว่าเพิ่นสิฟ้าวเมื่อไหม ว่าอยู่ทั้งพุ่นน่ะที่ว่าเพิ่นบอกไว้
เขาบอกไว้นะพี่พ่อแม่หนูก็บ่รู้ว่าเขาว่ารถเขาอยู่ไส
แม่นแม่นครับ เออเพิ่นว่าเพิ่นจะฟ้าวเมื่อ
รถเขาอยู่หม้องใด
ครับเพิ่นบอกกันไว้แล้วล่ะว่าซั่น
ตัวนี้ขายไปตั้งไหนลูกนี่
ขายแล้วค่ะ
เท่าไรลูกนี่
หมื่นห้า
หมื่นห้าร้อย โอ้หมื่นห้าร้อยตัวนั้นเนี่ยตัวว่าเสียไปขึ้นรถจักร้อย ราคาเดียวกันบ่ เท่าไรก็
เก้าพัน
ห่วยตัวนั้นบ่พอหมื่นพี่น้องเก้าพันแต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเก้าพันซื่อๆเพิ่นว่าเพิ่นน่ะ อีหลาเหลือเท่าไรบาทนี่
เหลือแม่ขาวหน่อยตัวเดียว
นั่นบ่แม่ขาวนั่นบ่
แม่ใจจอย
แม่ใจจอยนั่นจักบาท
แปดพัน
แปดพัน โอ้แม่ใจจอยนั่นแปดพันพี่น้องบ่ถึงหมื่นนี่นี่แม่นี่แม่ขาวๆนี่พี่น้อง เพิ่นเปิดไว้แปดพันได้แม่นี่ใจจอยนี่ โอ้ยพี่น้อง แม่ใจจอยนี่แปดพันพี่น้องเอาไปต่อยอดได้เอาไปกินหญ้าเอาไปกินหัวอาหารงัวบ่พอหมื่นได้พี่น้องนั่นแปดพันซื่อๆเพิ่นว่าแม่ขาวๆนั่นโอ้แปดพัน โอ้อีหล่ะ คือเป็นตาสื่อแท้เนาะแปดพันเนาะเอาไปกินหญ้ากินหัวอาหารใหญ่ขึ้นมาอ้ออ้วนขึ้นมาใหญ่เด้พี่น้องเอากำไรอย่างเดียวแม่ขาวๆแปดพันเหลือเท่านี้ โอ้เป็นหมานครับเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
ศูนย์สี่สามสี่
ศูนย์สี่สามสี่พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอดแปดพันซื้อๆเพิ่นเปิดไว้นี่โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ มันหมานเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆอ่ะ อัน ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ขายแล้วครับ
โอ้ขายไปเท่าไหร่
ขายไปสองหมื่นห้าพันห้า
โอ้สองหมื่นห้าพันห้าราคางัวพี่น้องนี่สายเหนือเพิ่นบักผูบ่หน่อยได้แต่ว่ามันจะ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยแต่ว่าเพิ่นสิเอาไปต่อยอดล่ะสองหมื่นห้าพันห้าร้อย ราคางัวเนาะโอ้ราคางัวเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนี้อ่ะ อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมาเบิ่งหอยยุ่ยขายของแปลกพี่น้องมื้อนี้ อ่ะมาเบิ่งหอยยุ่ยได้ของแปลกมาเพิ่นว่าหอยยุ่ยว่าแต่ได้มีโอกาสโง่มาเพิ่นพี่น้องของแปลกหอยยุ่ยเพิ่นกำลังเบิ่งกำลังชมคนกำลังมาชื่นชมควายงัวแปลกเพิ่นพี่น้องของแปลกเพิ่นเพิ่นว่าแม่ลูกลูกแม่แม่กับลูกคือมาทอกันคักแต่พี่น้องต้นโตสีสันคือกันคักพี่น้องแม่กับลูกเพิ่นอู้ยของแปลกเพิ่นพี่น้อง โอ้แม่ลูกลูกแม่ ลูกงาม ของแปลกเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงของหอยยุ่ย พูดน่ะ เบิ่งหน้าตาตนโตแม่กับลูกสมาคือกันแท้เนาะ อุ้ยห้อยยุ่ยเปิดจังไดสวัสดีครับ
เปิดไว้หมื่นพันค่ะ
หนึ่งหมื่นกับหนึ่งพันพี่น้องสองตัวแม่ลูกปาดว่ามันเก่งเนาะ
แม่เพิ่นปล่อยฝูงมาค่ะอาจจะท้องค่ะ
โอ้ โอ้อาจจะท้องอยู่ปล่อยฝูงงัวฝูงเพิ่นเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องว่ามันเก่งน่าจะท้องพร้อมเรียบร้อย หมื่นหนึ่งพันถ้าหาร้อยขายถึกๆพี่น้อง
แม่นค่ะ
ถือข้างเนาะ ราคาเพิ่นกำลังเบิ่งบ่เพิ่นกำลังต่อรองอยู่ของห้อยอยู่พี่น้อง
เพิ่นเสี่ยวเขาไปค่ะ
โอ้
มือปีใหม่
โอ้
ก็เลยบอกว่า เจยุ้ยกำลังนั่งกินเหล้ากับลูกน้องอยู่
โอ้
เอามาเลยจ้า
เออ
ว่าจังใดก็ได้บ่บ่ต้องถามเพิ่น
เออ
ซื้อเลยค่ะ
โอ้ซื้อไว้
แม่
โอ้ได้บุญพร้อมเนาะห้อยยุ่ยก็ได้บุญพร้อมเอามาปล่อยพ่อแม่พี่น้องเอาไปเลี้ยง
ค่ะ
ได้บุญพร้อม
กับตัวแม่ด้วยค่ะ
ลูกกับตัวแม่พร้อม เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์แม่ปล่อย งัวปล่อยเพิ่นมันก็ประมาณนี้แต่ว่าเฮาไปเลี้ยงดีๆนี่โอ้ใหญ่ขึ้นมาอ้วนเลยเด้เนาะ เปิดไว้หนึ่งหมื่นกะหนึ่งพันบ่
หมื่นหนึ่งพันบาทต่อรองได้ค่ะส่งฮอดบ้านเลยค่ะ
ต่อรองได้ โอ้ส่งถึงขอกพร้อมเพิ่นว่าเพิ่นรีโตนมันเพิ่นว่าส่งถึงขอกพร้อม
โตน
ตัวนี้เฮาเปิดจังไดนี่
ตัวนี้เป็นลูกกล้วยน้องบัวค่ะ
กล้วยกล้วยหนองบัวเปิดจังได
เปิดไว้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้อยยุ่ยเพิ่นเปิดไว้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันท่ายดี อู้ท่ายงามพี่น้องแม่สาวหน่อยงามหนึ่งหมื่นกับเจ็ดพัน แม่สาวหน่อยงามๆของเพิ่นพี่น้องนี่ของห้อยยุ่ยเพิ่นได้มามื้อนี้
กล้วยหนองบัว
เนาะโอเคปลากล้วยหนองบัว เบิ่งพี่น้องงามต้นโตดีหน้าสวยอ่องข้อดีสิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
หนาสวย หนาคมค่ะ
โอเคเลยอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรห้อยยุ่ย
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดสองค่ะ
หกแปดสอง
เจ็ดห้าเก้าหกค่ะ
เจ็ดห้าเก้าหกอ้าว ขอบคุณหอยยุ่ยหลายๆขอให้โชคโชคมันหมานปีใหม่เด้อหอยยุ่ยเด้อให้ร่ำรวยร่ำรวย
ไม่ให้ได้รวยๆปังๆ
โอเคครับผมทั้งสองคนอยู่ดีไม่แห้งลูกมันหมานอ่ะนี่คือหอยยุ่ยจากร้อยเอ็ดเพิ่นพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายเนาะกลับมาหาเพิ่นอ่ะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขายมื้อนี้เบาบางคือผมว่าเนาะพี่น้องเนาะบ่หนาปานใดบ่แน่นปานใดพี่น้องตลาดนัดบ้านน้องแกมื้อนี้อาจจะเป็นสัปดาห์แรกอาจจะเป็นช่วงที่กำลัง อ่าเฉลิมฉลองปีใหม่กันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าในห้อยในห่างเพิ่นกับว่าท่านได้มาเต็มอัตราปานใดก็ได้ประมาณนี้เนาะแต่ว่าราคางัวก็ ยังถือว่า ใช้ได้อยู่พี่น้องเนาะบ่ถึงกับว่าลดแต่ว่าก็ บ่ถึงกับว่าขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาประมาณนี้ก่อน สำหรับคลิปนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายมาเปิดราคางัวได้บ่หลายปานใดก็พอได้ให้พ่อพี่น้องได้รับชมพอให้พ่อพี่น้องได้อัปเดตราคากันเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างงัวงามของเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงาม จงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะมันหมานกันเป็นปีทองของช้างงัวเฮากันแล้วกันปีนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ